บวนพาเหรดเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นอบตกเนาะค่ะเนาะ ก็หนาแน่นค่ะคนหลายค่ะ คนหลายแห้งพี่น้อง ใกล้จะเข้ามาแล้วค่ะใกล้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้ขบวนพาเหรดเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นอบตกเนาะค่ะเนาะ ขบวนพาเหรดเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นอบตกเนาะค่ะเนาะ คนหลายหลายค่ะ ตอนนี้ รอขบวนพาเหรดมาได้ครึ่งชั่วโมงเลยเด้อค่ะเพราะว่าคันเฮาบ่มารอจองคิว เฮาก็บ่ได้สถานที่ดีๆเนาะค่ะเพื่อที่จะเห็นใกล้ๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนหลายแห้งค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง จักหน่อยขบวนก็จะเคลื่อนมาเนาะค่ะตอนนี้คนก็รอเบิงค่ะรอเบิงเนาะค่ะเนาะ รอดูขบ เนาะ เออนี่เป็นวัน นี่ละค่ะบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง จังไหนก็รอชมเนาะค่ะเดี๋ยวไล่เราสิ่งดีๆเนาะ ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะถ่ายทอดสดให้เบิ่งช่วงนึงเนาะค่ะยามเพิ่นมา ทุกคนตอนนี้ก็รอดูขบวนพาเหรดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อบางคนถ่าพี่น้อง ทุกคนตอนนี้ก็รอดูขบวนพาเหรดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อบางคนถ่าพี่น้อง ยารัศมีก็สมมติว่าไก่ฮอด ขบวนมากก็เสียได้สิไทยฮอดสดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทุกคนตอนนี้ก็รอดูขบวนพาเหรดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อบางคนถ่าพี่น้อง เคิงชั่วโมงเลยเด้อค่ะเพราะว่าคันเฮาบ่มารอจองคิว เฮาก็บ่ได้สถานที่ดีๆเนาะค่ะเพื่อที่จะเห็นใกล้ๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนหลายแห้งค่ะพี่น้องก็หนาแน่นค่ะคนหลายค่ะ คนหลายแห้งพี่น้อง ใกล้จะเข้ามาแล้วค่ะใกล้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะ จังไหนก็รอชมเนาะค่ะเดี๋ยวไล่เราสิ่งดีๆเนาะ ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะถ่ายทอดสดให้เบิ่งช่วงนึงเนาะค่ะยามเพิ่นมาก็หนาแน่นค่ะคนหลายค่ะ คนหลายแห้งพี่น้อง ใกล้จะเข้ามาแล้วค่ะใกล้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้ถึงเวลาขบวนมาแล้ว อันขบวนมาแล้วก็จิถ่ายทอดสดให้เบิ่งแล้วก็ยายรัศมีก็สิอัดคลิปไว้เนาะพี่น้องจ้า คนหลายหลาย บรรยากาศเนาะค่ะ อากาศดีนะเด้อค่ะพี่น้องวันนี้อากาศดีนะค่ะ อากาศดีด้วยเนาะมื้อนี้เป็นวัน นี่ละค่ะบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนตอนนี้ก็รอดูขบวนพาเหรดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อบางคนถ่าพี่น้อง บรรยากาศเนาะค่ะ อากาศดีนะเด้อค่ะพี่น้องวันนี้อากาศดีนะค่ะ อากาศดีด้วยเนาะ ไปค่ะ แค่รัศมียืนอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ บรรยากาศเนาะค่ะ อากาศดีนะเด้อค่ะพี่น้องวันนี้อากาศดีนะค่ะ อากาศดีด้วยเนาะ คนหลายหลายค่ะ ตอนนี้ รอขบวนพาเหรดมาเด้อนี่เป็นวัน นี่ละค่ะบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนตอนนี้ก็รอดูขบวนพาเหรดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อบางคนถ่าพี่น้อง บรรยากาศเนาะค่ะ อากาศดีนะเด้อค่ะพี่น้องวันนี้อากาศดีนะค่ะ อากาศดีด้วยเนาะยายรัศมีก็สมมติว่าใกล้ฮอด ขบวนมากก็เสียได้สิไทยฮอดสดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฮอดยายรัศมีก็สมมติว่าใกล้ฮอด ขบวนมากก็เสียได้สิไทยฮอดสดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทุกคนตอนนี้ก็รอดูขบวนพาเหรดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อบางคนถ่าพี่น้อง ทุกคนตอนนี้ก็รอดูขบวนพาเหรดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อบางคนถ่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวัน นี่ละค่ะบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ขบวนพาเหรดเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นอบตกเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง จักน้อยขบวนก็จะเคลื่อนมาเนาะค่ะ ตอนนี้คนก็ล่อเบิงค่ะล่อเบิงเนาะค่ะเนาะ รอดูขบวนพาเหรดเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นอบตกเนาะค่ะเนาะ ขบวนพาเหรดเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นอบตกเนาะค่ะเนาะ ถึงเวลาขบวนมาแล้ว อันขบวนมาแล้วก็จิถ่ายทอดสดให้เบิ่งแล้วก็ยายรัศมีก็สิอัดคลิปไว้เนาะพี่น้องจ้า คนหลายหลายก็หนาแน่นค่ะคนหลายค่ะ คนหลายแห้งพี่น้อง ใกล้สิเข้ามาแล้วค่ะใกล้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้ ไปค่ะ ยายรัศมียืนอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ ก็หนาแน่นค่ะคนหลายค่ะ คนหลายแห้งพี่น้อง ใกล้สิเข้ามาแล้วค่ะใกล้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้หลายค่ะ ยายรัศมียืนอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ คนหลายหลายค่ะ ตอนนี้ รอขบวนพาเหรดมาได้ครึ่งชั่วโมงเลยเด้อค่ะเพราะว่าคันเฮาบ่มารอจองคิว เฮาก็บ่ได้สถานที่ดีๆเนาะค่ะเพื่อที่จะเห็นใกล้ๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนหลายแห้งค่ะพี่น้อง จังไดก็รอชมเนาะค่ะเดี๋ยวไล่รัศมีดีเนาะ ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะถ่ายทอดสดให้เบิ่งช่วงนึงเนาะค่ะยามเพิ่นมาเนี่ยนี่เป็นวัน นี่ละค่ะบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ถึงเวลาขบวนมาแล้ว อันขบวนมาแล้วก็สิถ่ายทอดสดให้เบิ่งแล้วก็ยายรัศมีก็สิอัดคลิปไว้เนาะพี่น้องจ้า คนหลายหลายครึ่งชั่วโมงเลยเด้อค่ะเพราะว่าคันเฮาบ่มารอจองคิว เฮาก็บ่ได้สถานที่ดีๆเนาะค่ะเพื่อที่จะเห็นใกล้ๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนหลายแห้งค่ะพี่น้องถึงเวลาขบวนมาแล้ว อันขบวนมาแล้วก็สิถ่ายทอดสดให้เบิ่งแล้วก็ยายรัศมีก็สิอัดคลิปไว้เนาะพี่น้องจ้า คนหลายหลาย ทุกคนตอนนี้ก็รอดูขบวนพาเหรดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อบางคนถ่าพี่น้อง ถึงเวลาขบวนมาแล้ว อันขบวนมาแล้วก็สิถ่ายทอดสดให้เบิ่งแล้วก็ยายรัศมีก็สิอัดคลิปไว้เนาะพี่น้องจ้า คนหลายหลาย คนหลายหลายค่ะ ตอนนี้ รอขบวนพาเหรดมาก็หนาแน่นค่ะ คนหลายค่ะ คนหลายแฮงพี่น้อง ใกล้จะเข้ามาแล้วค่ะ ใกล้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้เนาะ ครึ่งชั่วโมงเลยเด้อค่ะ เพราะว่าคันเฮาบ่มารอจองคิว เฮาก็บ่ได้สถานที่ดีๆเนาะค่ะ เพื่อที่จะเห็นใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนหลายแฮงค่ะพี่น้อง ถึงเวลาขบวนมาแล้ว อันขบวนมาแล้วก็สิถ่ายทอดสดให้เบิ่งแล้วก็ยายรัศมีก็สิอัดคลิปไว้เนาะพี่น้องจ้า คนหลายหลายครึ่งชั่วโมงเลยเด้อค่ะ เพราะว่าคันเฮาบ่มารอจองคิว เฮาก็บ่ได้สถานที่ดีๆเนาะค่ะ เพื่อที่จะเห็นใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนหลายแฮงค่ะพี่น้องหลายค่ะ ยายรัศมียืนอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ